เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทหารเรื่องขอให้ทหารเรือทำหน้าที่ปกป้องประชาชน เรียน พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้บัญชาการทหารเรือ จากสถานการณ์ความรุนแรงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งให้เรียกกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนหรือคอฝเพื่อให้มาจัดการควบคุมและปราบปรามการชุมนุมของประชาชน ซึ่งการชุมนุมของประชาชนนั้นเป็นไปโดยสันติ เพื่อเสนอข้อเรียกร้องทางการเมืองคือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับสั่งการให้ตำรวจคอฝ ดำเนินการปราบปรามประชาชน ที่มาแสดงตามสิทธิเสรีภาพที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอย่างรุนแรง จนมีผู้บาดเจ็บสาหัสและมีผู้สูญเสียดวงตาไปแล้วอย่างน้อยสองราย และยังมีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนหลายร้อยคน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่ง ไม่ได้มีคำสั่งห้ามปรามการกระทำที่รุนแรงต่อประชาชนแต่อย่างใด ซ้ำกับมีพฤติกรรมที่ส่งเสริมให้ตำรวจคอฝได้ปราบปรามทำร้ายประชาชนอย่างรุนแรงให้มากขึ้นอีก ซึ่งได้สร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก จนทำให้การชุมนุมโดยสงบสันติจบลงด้วยเหตุการณ์การจลาจลทุกครั้งไป ในสถานการณ์ที่บอบบางอ่อนไหวอย่างมากในขณะนี้ หากแม้นประชาชนยังถูกตำรวจคอส ทำร้ายอย่างต่อเนื่อง ประชาชนก็ไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อปกป้องตนเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นสถานการณ์ของประเทศก็จะตกอยู่ในสภาพมิคสัญคยีกีรยุค เป็นอาณาธิปไตย กลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวโดยสมบูรณ์ ดังนั้น ก่อนสถานการณ์จะลุกลามไป จนถึงจุดที่สร้างความหายนะให้กับประเทศชาติและประชาชน จึงเป็นหน้าที่ของทหารเรือซึ่งเป็นทหารของประชาชน ต้องออกมาร่วมกับประชาชนเพื่อปกป้องประชาชนและเพื่อหยุดยั้งไม่ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งการให้ตำรวจคอฝทำร้ายประชาชนได้อีกต่อไป ประกอบกับการที่สภาผู้แทนราษฎรไม่ฟังเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศที่ต้องการให้ปลดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งดันทุรังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ยิ่งเพิ่มความเครียดแค้นชิงชังให้เกิดขึ้นกับประชาชน อาจทำให้สถานการณ์ในวันข้างหน้า ยากที่จะเกิดความสงบขึ้นในประเทศไทย จึงขอให้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะทหารของประชาชน เร่งรีบตัดสินใจคลี่คลายสถานการณ์และร่วมปกป้องประชาชนให้ปลอดภัย นำความสงบกลับสู่บ้านเมืองโดยเร็ว ขอแสดงความนับถือ